เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบภายใต้การกำกับดูแลของกกลรสเข้าขอความร่วมมือคณะผู้จัดกิจกรรมขบวนล้อการเมืองในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 71 ให้งดนำป้ายผ้าบางส่วนและขอปรับแต่งหุ่นล้อเลียนการเมืองก่อนที่จะนำขบวนออกแสดงนะคะติดตามจากคุณอนุชาขำดวงรายงานสดจากสนามกีฬาแห่งชาติค่ะคุณอนุชาเชิญค่ะ
ครับคุณสรันทรครับด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นหุ่นในขบวนล้อการเมืองบางส่วนนะครับที่ถูกร้องขอจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับให้มีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหานะครับเนื่องจากเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปถึงการเมืองครับ ขบวนล้อการเมืองของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำเป็นต้องปรับแต่งหุ่นบางส่วนนะครับที่มีเนื้อหาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ทางการเมืองตามข้อห่วงใยของฝ่ายความมั่นคงนะครับเช่นเดียวกับป้ายผ้าบางส่วนที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบขอความร่วมมือไม่ให้นำเข้าขบวนนะครับแม้ว่าผลการหารือของคณะผู้จัดงานและฝ่ายคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.จะให้สิทธิคณะผู้จัดงานในการตรวจสอบเนื้อหาของขบวนล้อการเมืองก็ตามครับ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีการตรวจสอบเบื้องต้นจากคณะกรรมการจัดงานแล้วและไม่พบว่ามีส่วนใดขัดต่อคำสั่งคสช.หรือข้อกำชับจากฝ่ายรัฐบาลคสช.ที่ออกมาให้ความเห็นไว้นะครับและจากที่ประเมินเบื้องต้นก็ไม่พบการล้อเลียนที่เกินเลยแต่ยังคงเป็นสิทธิ์ในการแสดงออกได้รวมถึงการแสดงออกที่เป็นประเพณีปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ โดยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ในการปรับแต่งหุ่นล้อการเมืองครั้งนี้นะครับทำให้นักศึกษาบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือและดำเนินการตามการร้องขอครับ ครับและในขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการตั้งขบวนนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามนะครับขณะที่หุ่นในขบวนล้อการเมืองบางส่วนก็ยังถูกปรับแต่งปรับแก้ตามการร้องขอของเจ้าหน้าที่ครับคุณสรันทรครับ
ขอบคุณคุณอนุชาค่ะ